กอล่ากอล่าสุดยอดอาจารย์สอนกราฟิกกอล่ากอล่าเปลี่ยนพลังการสอนไม่มี limit กอล่ากอล่าพร้อมอยู่คู่ลิขิตนักเรียนไปตามฝันตลอดกาลอายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะผู้มีแต่ให้โจโจหัวใจเขานั้นแสนยิ่งใหญ่โจโจพร้อมบินไปตามฝันอย่างเกรียงไกรโจโจสุดยอดอาจารย์สอนกราฟิกออนไลน์โจโจกอล่ากอล่ากอล่าดีไซน์โจโจ สวัสดีครับ กลับมาพบกับแรปเอก Golden Rabbit กระต่ายทองคำอีกแล้วนะครับครับ คลิปนี้ก็มาแรปให้กับคุณกอล่านะฮะ ซึ่งเป็น graphic design นะฮะ เป็นอาจารย์สอนกราฟิกออนไลน์นะครับ ก็ขอให้คุณกอล่ามีแต่ความสุขความเจริญ ได้ลูกค้าเยอะๆ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ดั่งใจหวังไปตลอดกาลนะครับ แล้วก็กอล่าดีไซน์อยู่คู่สังคมไทยไปตลอดไปนะครับ แรปเอกเอาใจช่วยจากหัวใจนะครับ โจโจ